สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้หญิงจะมาบอกสูตรตำส้มตำนะคะตำทะเลนะคะ สูตรของหญิงนะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกของหญิงจะเป็นการต้มปลาร้าก่อนนะคะ วันนี้ได้ปลาร้ามานะคะ ไปซื้อมาจากวารินนะคะ สูตรของหญิงก็จะมีน้ำปลาร้า ปลาร้าตวงปลาแดกตวง <laughs> นี่นะคะ จะเป็นปลาร้าสีแดงนะคะปลาร้าตวงสีแดงนะคะ ภาษาภาคกลางหญิงไม่รู้ว่าเขาพูดยังไง มันจะเป็นปลาร้าที่เอาไว้ตำส้มตำโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ แต่มันยังไม่ต้มนะคะ แล้วก็ปลาร้าตวงอีกเหมือนกันค่ะ ปลาร้าส้มตำแต่ว่าจะออกเป็นสีคล้ำๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ปลาร้าแกงเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องแกงนะคะสำหรับแกงหน่อไม้แกงอ่อมมันนี่ค่ะ ตัวนี้จะเหมาะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็กะปินะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวหญิงจะไปต้มปลาร้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเทลงเลยนะคะ สูตรของหญิงจะเป็น อย่างละครึ่งกิโลนะคะ ต้มใส่กันนะคะ โอ้ยวันนี้หญิงลืมซื้อ ข้าวโพด ปกติต้องมีข้าวโพดด้วย นะคะ อันนี้ปลาร้าสีแดงนะคะ เทลงไปหมดถุงเลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะปลาร้าตวงสีดำออกสีคล้ำๆไม่ใช่สีดำนะคะ เทลงไปเลยนะคะ กลิ่นโชยมาเลยค่ะ ครึ่งกิโล อันนี้ก็เป็นปลาร้าแกงนะคะ เป็นปลาร้าเนื้อปลานิลนะคะ นี่ค่ะ เทไปเลยค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะแต้ม น้ำกระเทียมดองนี่ใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้หญิงต้มไว้เวลาหญิงตำส้มตำนะคะหญิงก็จะใช้น้ำปลาร้าสูตรของหญิงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะ พอนะคะ แล้วก็ กะปิตาเรือใบนะคะ เนี่ย เทช้อนนะคะ กะปินะคะตาเรือใบ ประมาณ1ช้อนแบบนี้นะคะ เอาลงในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ช้อนหนึ่งนะคะ พอค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ ทีนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะปลาร้านะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าหญิงก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะเอาไปต้มนะคะ เอามาต้มนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ ว่าจะสีออกมาเป็นยังไงนะคะ พอต้มเสร็จค่ะ นะคะ ทีนี้ปูเราได้แบบนี้แล้วนะคะ หญิงจะมาตัดนะคะ เป็นชิ้นกรรไกรเลยนะคะ ตัด นะคะ ตัดครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดอีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตรงก้ามก็ตัดนะคะ จะได้กินง่ายค่ะ นะคะตัด นะคะ ตรงนี้ก็ตัดครึ่ง นี่ค่ะ ตัดครึ่งเลยนะคะ ตัดครึ่งนะคะ นี่ก็ตัดครึ่ง ขาปูก็ตัดครึ่งนะคะ ตัดตรงนี้ค่ะ แล้วตัดอีกตรงนี้ นะคะหญิงได้แล้วนะคะ ได้กุ้งกับปูทีนี้จะไปลวกนะคะ เตรียมหม้อไปลวกปูก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ พอหญิงต้มปลาร้าเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ปลาร้านะคะ ปลาร้าที่หญิงปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง หญิงจะมากรองนะคะ ทีนี้ อร่อยเยี่ยมเลยค่ะ หญิงจะกรองปลานะคะ เทลงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดูมันอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่นะคะ ตะแกรงนะคะ เทลงเลยค่ะ สีสวยไหมคะ ปลาร้า เทลงเลยค่ะ โอ้ อบอวนเลยค่ะ น้ำหอมกลิ่นปลาร้า สงสัยจะได้ไปอาบน้ำเพราะตอนเย็นหญิงจะไปหาแม่ชี อยู่ที่วัด จะไปสวัสดีปีใหม่แม่ชีที่หญิงไปฝึกกรรมฐานด้วยนะคะ ตอนเย็น นะคะ กรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ เราจะได้เก็บไว้ตำได้หลายวันนะคะ นี่ค่ะ พอกรองมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้าง เป็นเนื้อ เป็นเศษเนื้อปลานะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ เอาไปตำลาว ตำป่า ตำซั่ว ตำโคราช ตำได้หมดสารพัดค่ะ ปลาร้าสูตรนี้อร่อยนะคะ หญิง confirm เพราะว่าปกติไม่ได้ซื้อกินนะคะ ปกติหญิงจะตำกินเองที่บ้านนะคะ เวลาตอนเที่ยง เวลาญาติมาเงี้ย เขาก็อยากให้ตำให้กิน ไม่ค่อยซื้อมาเพราะว่าซื้อมาบางครั้งไม่ถูกใจเราเนาะ มันปรุงไม่ได้ แล้วก็ตำเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักปลาร้าไว้ก่อนนะคะ ให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เตรียมอุปกรณ์ที่จะตำ เดี๋ยวหญิงขอตัวไปลวกกุ้งนะคะ ลวก ปูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งลวกนะคะ แล้วก็ปูลวกนะคะ ไม่ต้องให้สุกแบบสุกมากจนมันเหี่ยวนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีพริกมะนาวปลาร้าที่หญิงเตรียมไว้มีอะไรบ้างก็จะมีผักนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูนะคะ ว่าสูตรส้มตำหญิงปรุงใส่อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็หญิงก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ที่จะตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ ปูนะคะ ปูกับกุ้งนะคะ ปูกับกุ้งลวกสุกนะคะ มะนาวนะคะ เดี๋ยวนะคะ มีมะนาว แล้วก็มะเขือเทศพริกสดนะคะ แล้วก็พริกแห้งกรอบนะคะ พริกแห้งกรอบ แล้วก็มะละกอนะคะ ก็จะมีปลาร้าต้มนะคะ ที่หญิงต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี น้ำตาล ผงชูรสนะคะ แล้วก็ ผักเครื่องเคียงนะคะ ที่หญิงเตรียมไว้วันนี้นะคะ ก็จะมี ผักชีฝรั่งนะคะ อีสานเราก็จะเรียกใบหอมเปรย์นะคะ แล้วก็ผักสลัดออร์แกนิก แล้วก็ถั่วพลูนะคะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะ ว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะหญิงจะชอบกินเผ็ดนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวาน ใครชอบเหมือนหญิงบ้างนะคะหญิงจะใส่พริกไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกสด ประมาณ7เม็ด กระเทียม 2 ทีนี้ตอนตำพริกนะคะหญิงจะใส่น้ำตาลลงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ 1ใครชอบเปรี้ยวหวานก็ประมาณน้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ 3ทีนี้ก็ ผงชูรส 1 2นะคะ ทีนี้เราก็จะตำครกหญิงก็จะใหญ่อลังการหน่อยนะคะ ตำพริกอย่าให้ละเอียดมากนะคะ ให้พอคลุกคลิกคลุกคลิก นี่ค่ะตำพริกประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ มาใส่นะคะมะเขือเทศ ครกใหญ่นะคะ เพราะว่าหญิงชอบไปทำโรงทานนะคะ เวลากลับบ้านแต่ละครั้งต้องยกครกไปด้วยนะคะ กลับบ้านต่างอำเภอไปตำให้ญาติกินนะคะเขาชอบให้หญิงตำส้มตำให้กินนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะมะเขือเทศใส่ไปเลยค่ะ ประมาณ3ลูกแล้วก็มะนาวนะคะ มีดก็ไม่คมนะคะตรงนี้ บีบลงไปค่ะ2ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เข้าไปเยอะเลยค่ะนี่ใส่ประมาณ3ชิ้น นี่ เรียบร้อยแล้วก็ ปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราจะคน 1 2ใส่ประมาณ2ครึ่งนะคะ สูตรหญิงจะเป็นลักษณะว่าอันนี้จะเพิ่มความเข้มข้น หญิงจะใส่ปลาร้าของสิริพรนะคะ สักครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้จะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ ตามนะคะ คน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  ให้น้ำตาลให้ผงชูรสละเอียด ให้มันเข้าเนื้อ นี่ค่ะ อู้จวดจ้าดจวดจ้าดเดี๋ยวนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะ โอ้เผ็ดจวดจ้าด อร่อยค่ะ หญิงชอบนัวนิดนึงแล้วก็จะเติมเปรี้ยวหวานอะไรอร่อยหมดแล้วนะคะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึง โอ้ปลาร้าวันนี้ต้มอร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ หญิงใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นทะเลนะคะ ประมาณหยกมือนึงแล้วก็อีกนิดนึง ตำ อย่าไปตำแรงนะครับ มันจะทำให้ช้ำ ตำประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ทะเลนะคะ ลงไป ทะเลที่หญิงเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นนี้นะคะ หญิงจะไม่ตำแล้วนะคะ หญิงจะมาคนเอานะคะ คนให้มันเข้ากันกับเนื้อทะเลนะคะ กับเนื้อปูเนื้อกุ้ง ว้าว ดูค่ะ FC ดูนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆก่อนนะคะ จะมาดูใกล้ๆกัน ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักชีนะคะ ค่ะ หั่นลงไปเลยค่ะ ปกติต้องมีข้าวโพดนะคะ จะเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ หวาน คนเลยค่ะ ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ แซ่บแซ่บ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ แค่ฟังเสียงครกก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะ ว้าว เรียบร้อยแล้วจ้าส้มตำทะเลสูตรหญิงหยองเองค่ะว้าว ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยววันหลังหญิงจะมาทำแกงหน่อไม้ให้ดูนะคะให้ FC ได้กลืนน้ำลาย <laughs> หญิงก็จะทำแกงหน่อไม้อร่อยอีกนะคะเพราะว่าแม่สอนหญิงมาตั้งแต่เด็กวันนี้ก็ เดี๋ยวนะคะวันนี้หญิงเตรียมไข่ต้มนะคะไข่ต้ม ข้าวเที่ยงหญิงวันนี้ไข่ต้มแล้วก็ ส้มตำทะเลนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามากินส้มตำด้วยกันนะคะส้มตำทะเลสูตรหญิงเองค่ะนะคะวันนี้มีคุณแม่มาทานด้วยนะคะ แม่สวัสดี FC หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> FC ทุกท่านนะคะ
หญิงจะกินไข่ต้มนะคะจะมีไข่ต้มใส่ซอสนะคะตอนเที่ยง เอา2 ลูกพอ ตอนนี้ก็มีน้องนั่งข้างด้วยนะคะช่างตัดผ้าของหญิงเองเขาไม่อยากออกสื่อนะเขาอายค่ะคุณแม่กินไหม
ไม่กินค่ะกินข้าวเสร็จแล้วอยากกินส้มตำ
ไปนะคะ กินกับ ผักนะคะออร์แกนิกเบิ้งแซ่บบ่ แซ่บแซ่บ ผัก รสชาติ อร่อยไหมคะแม่
อร่อยเผ็ดมาก
เผ็ดมากแม่ไม่กิน <laughs> ไม่รู้ว่าแม่จะมากินด้วยเพราะว่าแม่บอกว่าแม่อิ่มแล้วเด้อแม่ไม่กินค่ะ ก็เลยจวดจ้านหน่อย
อืม
จะมีกุ้งนะคะปกติจะมี อะไรนะข้าวโพดเนาะใส่ข้าวโพดด้วย สีสันสวยงาม
อันนี้ตำ ทะเล
ถั่วพูค่ะ
มันเป็นตำวัยรุ่นนะคนแก่กินไม่ได้นะเนี่ย
เผ็ดมากไหม
เผ็ดเนาะ เผ็ดแต่อร่อย
เดี๋ยว FC จะน้ำลายไหลมากินอ้าง FC นะคะ คิดถึงอันนั้นเนาะ
โอ้ยไอ้นั่นเลย
ต้มไข่ น้ำแร่อยู่ลำปางเนาะ ต้ม17 องศา กินหมดเด้อสีลูกนี่
เด็กชายมาเมือง